ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนนกยูงนะครับท่าลาด นะครับที่ นครศรีธรรมราชนะครับนะครับก็อยู่ที่ณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ 84 นะครับทุ่งท่าลาด ก็บรรยากาศก็จะมีนะครับโอ้โห สวนนกยูงนะครับ ท่าลาดสมชื่อนะครับ มีหลายพันนะครับ เรามาอยู่3ตัวนี้ครับกำลังยืนอยู่นะครับ กำลังงงนะครับว่ามาทำอะไร อยู่ยืนที่ลาวนะครับ มีทั้งไก่นะครับสุดยอดนะฮะ มันกี่ตัวว่า
50ก็ได้นะคะ
50 กว่านะ
50เฉพาะนกยูง
อาจจะว่านกยูงฮะเยอะแยะฝั่งนู้นด้วยไหม
ไม่เฉพาะฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้มี2ฝั่งนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่มาเยี่ยมชมได้นะครับที่สวนนกยูงนะครับที่ทุ่งท่าลาดเพื่ออะไรเนี่ย
ไก่ต๊อกค่ะ
อันนี้ไก่ต๊อกนะครับ สามารถเข้ามาข้างในได้เลยนะครับตรงข้างนอก คล้ายๆแบบเป็นสวนเปิดนะครับสามารถที่เข้ามาดูข้างในได้ ถ้าเรามีอาหารให้เขาก็โอเคนะครับเขาจะมานะครับบริเวณนี้
มาช่วง
เป็นถั่วเป็นอาหาร อ๋อเป็นอาหาร
อาหารเขาเรียกอาหารสุนัขเล็ก
ฮะ
อาหารสุนัขเล็ก
อ๋อมันกินได้เหมือนกันนะฮะ
ถ้าสุนัขใหญ่เม็ดมันใหญ่มันไม่ค่อยกินมันไม่ชอบจ้ะ
ก็ตอนนี้ช่วง10 โมงนี่ก็คือมีการ กินอาหารแล้ว เราจะเลี้ยงไงว่าตัวเด็กกินตัวไหนกินเรื่องไหนไม่กินที จะมาเรื่อยๆนะเราจะรู้
มาเรื่อยๆค่ะบางทีถ้าช่วงนี้มันร้อนมันจะกินของเขาเรื่อยๆ
อ๋อ
ช่วงที่ว่าปกติคือจะเปลี่ยนกันมา
อ๋อสับกันมาเรื่อย
ชุดนี้มาไปแล้วก็ไปกินน้ำแล้วก็ชุดนี้มา
ๆอ๋ออย่างนั้นอีก
แต่ช่วงนี้มันร้อนมันเลยไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อ๋อมาดูครับไก่ต๊อกนะครับบริเวณนี้ ก็ข้างบนก็จะเป็นนะครับ นี่ครับนกยูงนะครับท่าลาดสมชื่อนะครับสวยมากแต่ว่านี่มันมี เงาแดดนะครับเงา ประสบนะครับ ทำให้เราไม่สามารถ มองเห็นผิวของเขานะก็จะมีลักษณะเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้า นะครับ ก็สามารถเราให้อาหารได้เลยนะครับที่ป้าเขาบอกนะครับก็เสียงดีโอ้ตัวนกก็อยู่ข้างบนนะครับ เสียงดังมากนะ หาคู่ครับหาคู่ นะครับ อย่าลืมมาได้เลยครับที่ สวนเปิดนะครับที่ทุ่งท่าลาดนะครับ ไก่ตอกอยู่ มุมนี้จะสวยนะครับมองเห็นเขาชัดเจนนะฮะว่าลักษณะสีเขาเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็หางดูหางนะครับหางยาวมากนะครับ ลักษณะ <coughs> ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับจะมีหอนข้างบนนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นสีฟ้าฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวครับมันมีหลายพันธุ์นะ ก็มาท่องเที่ยวได้นักเรียนก็มานะตอนนี้ ออกเสียงแล้วนะครับ ออกเสียงแล้วนะฮะ